สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอีสานพระเครื่องนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ หลังจากที่เราก็ได้ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ ครับ FC ครับเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ รอบนี้นะครับก็มีพระเหรียญนะครับ ส่วนมากจะได้พระเหรียญนะครับ มารอบนี้นะครับ ก็ได้มาไม่เยอะก็เท่าที่หามาแบ่งปันให้ FC นะครับ FC ครับสำหรับนะครับเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ ยังพอเหลืออยู่นะครับ FC ครับ เจ้าสัวเหนือดวงซีนเดิมๆนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ5ลุ้นนะครับ FC ครับ เจ้าสัวเหนือดวงนะครับ เจ้าสัวสองแผ่นดินนะครับ ปลุกเสกนะครับวันที่ 8 เดือน 8 นะครับที่วัดพระธาตุพนมนะครับ FC รุ่นละ 500 บาทเช่นเดิมนะครับ FC ครับท่านใดสนใจก็ ทักแชท add ไลน์เข้ามาปิดได้เลยนะครับ แบ่งปันในราคาที่จับต้องได้นะครับ FC ครับสำหรับพระเหรียญนะครับ พระเหรียญนะครับที่ได้มานะครับ เป็นนะครับกฐินนะครับกฐิน 66 นะครับ พร้อมกรอบนะครับ เข้ากรอบพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับ ดูความสวยความคมนะครับ FC ครับ ดูครับ เป็นลุงเลยนะครับ เป็นลุงเลยนะครับ หน้าหลวงปู่คมชัดมากเลยนะครับ FC ครับ เลข code number นะครับ FC ครับ 26 นะครับ 2663 นะครับ FC ครับ เลข code number นะครับ 2663 นะครับ เดี๋ยวจะลงกล้องให้ดูนะครับ FC อาจจะไม่ชัดนะครับ เลข code number นะครับ 2663 นะครับ FC ครับ ชัดไหมครับ 2663 นะครับ ดูครับสวยคมเลยนะครับ ลุงเลยนะครับ เป็นลุงเลยนะครับสำหรับกฐิน 66 นะครับ มีกล่องครบนะครับ FC ครับ กฐิน 66 นะครับ เปิดแบ่งปันให้ FC นะครับ อยู่ที่นะครับ 2,500 บาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ FC ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ FC ครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญเสริมบารมีนะครับ เป็นเหรียญเสริมบารมี นะครับ เนื้อทองแดงเช่นกันนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ FC ครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี 64 นะครับ FC ครับ จัดสร้างปี 64 ที่ สวนสงฆ์แกเปะนะครับตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เป็นวัดเก่าหลวงปู่ที่หลวงปู่ ยังจำพรรษาอยู่ ที่บ้านแกเปะนะครับ เลข code number นะครับ เป็นโค้ดชุดนี้จะเป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับยิงเลเซอร์เลขโค้ด1236นะครับ1236นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ FC ครับ สำหรับเหรียญเสริมบารมีนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ FC ครับจัดสร้างแค่นะครับ 2,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ FC ครับ FC ท่านใดสนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ สำหรับเสริมบารมีนะครับ เอาไปเสริม บารมีนะครับ ด้านหลังนะครับ ดูครับความคมของยันนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นยันจินดามณีนะครับ เสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนานะครับ สวยๆเลยนะครับ FC ครับ พร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะครับเรียบร้อย FC ท่านใดสนใจ แบ่งปันไปบูชาเลยนะครับเอาอยู่ที่นะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ FC ครับสำหรับเหรียญเสริมบารมีนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ FC ครับ มีประวัติการสร้างชัดเจนนะครับเอา 1,500 บาทนะครับแบ่งในราคาที่จับต้องได้เลยนะครับ FC พร้อมกรอบเลยนะครับ พร้อมกรอบเลยนะครับมีกรอบให้นะครับ อีสานพระเครื่องมีสร้อยพระด้วยนะครับเป็นสร้อยพระเงินนะครับ FC ครับท่านใดสนใจก็ ทักแชทเอามาก็ได้เลยนะครับหรือจะรับไปพร้อมพระก็ได้นะครับ สร้อยนะครับ เป็นเชือกล่มนะครับเงิน เป็นเงินนะครับห่วงเป็นห่วงเงิน 92% นะครับ ราคานะครับเส้นละ300 บาทนะครับราคาเส้นละ300 บาทแบ่งปันนะครับหรือ FC จะ เอาไปพร้อมกับพระเลยนะครับ ไปถึงก็สามารถขึ้นคอห้อยขึ้นคอได้เลยนะครับบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับ FC สนใจแบบไหนก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับสำหรับเหรียญเสริมบารมีครับ FC ครับ 1,500 บาทนะครับ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญเสริมบารมีนะครับ ต่อมานะครับ FC ครับจะเป็นนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญ รุ่นนะครับ รุ่นเฮงตลอดนะครับ FC ครับ เป็นเหรียญเล็กนะครับหน้าใหญ่หน้าหลวงปู่จะเต็ม ใหญ่นะครับ FC ครับดูครับสวยๆครับ ดูความคมจมูกนะครับ 100% นะครับจมูก 100% นะครับไม่บี้ไม่แบนนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพเลยนะครับ FC ครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ดูครับ เลขโค้ดนะครับ FC ครับเลขโค้ด1155นะครับโอ้โหเลขสวยนะครับ เลขสวยนะครับ1155นะครับ FC ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะครับสภาพสวยๆ นะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับ สำหรับเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนะครับเฮงตลอดนะครับเฮงตลอด รุ่นเฮงตลอดนะครับ FC ครับสนใจนะครับ ดูครับตัวหนังสือคมนะครับ เป็นแท่งเลยนะครับ เฮงตลอดนะครับ FC ท่านใดสนใจนะครับสำหรับเหรียญเฮงตลอดนะครับ เปิดแบ่งปันให้อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท สนใจปิดทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับในราคาพระ ที่อีสานพระเครื่องนำมาวันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ 1,000 ถึง 2,000 ต้นๆนะครับในราคาเบาๆนะครับสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับมีกล่องครบนะครับมีกล่องครบ กล่องเดิมครบนะครับมีกล่องเดิมครบเลยนะครับ มีกล่องทุกองค์นะครับสำหรับวัตถุมงคลที่อีสานพระเครื่องนำมานี้นะครับ มีกล่องครบทุกองค์นะครับสนใจองค์ไหนก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับรอบนี้อีสานพระเครื่องได้พระเหรียญมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับ FC ครับต่อมานะครับจะเป็นนะครับ เหรียญนะครับเฮงชนะจนนะครับเฮงชนะจนจะเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงนะครับสภาพสวยๆนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ FC ครับเนื้อทองแดงรมดำ นะครับ ดูความคมความชัดนะครับ ความคมความชัดนะครับสำหรับเหรียญนะครับเฮงชนะจนนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับดูครับ FC ครับตัวหนังสือนะครับ เลข code number นะครับเลข3หลักนะครับสำหรับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับรุ่นเฮงชนะจนนะครับ เลข764นะครับเลข3หลักนะครับ FC สภาพสวยๆเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ FC ดูนะครับ ความคมความชัดของตัวหนังสือนะครับเป็นแท่ง นะครับ เลขโค้ด3หลักนะครับ FC ครับเลขโค้ด3หลักนะครับ เลขโค้ด3หลักสวยๆเลยนะครับ FC ครับ เปิดแบ่งปันให้ FC นะครับเปิดแบ่งปันให้ FC นะครับสำหรับเหรียญเฮงชนะจนทองแดงรมดำนะครับ เปิดแบ่งปันให้อยู่ที่นะครับ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทนะครับ เปิดแบ่งราคาเบาๆเลยนะครับ FC 1,600 บาท นะครับ ต่อมานะครับอีกเหรียญนะครับอีกเหรียญนะครับ จะเป็นเนื้อนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ FC ครับดูครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ ดูครับสวยคมนะครับ เลข code number นะครับเลข3หลักเช่นเคยนะครับ236นะครับดูความคมนะครับจมูกร้อยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ FC ครับ ตัวหนังสือนะครับสวยคมชัดนะครับ สำหรับเนื้อทองฝาบาทนะครับ FC ครับดูครับ สวยนะครับ คมความชัดของยันนะครับ FC ดูครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ เหรียญเฮงชนะเจนจนนะครับชนะจน เหรียญเฮงชนะจนนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ FC ครับ ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์มาเลยนะครับทักแชท add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทองฝาบาทนะครับเอาอยู่ที่นะครับ 1,700 บาทนะครับ 1,700 บาท นะครับสำหรับเหรียญเฮงชนะจนเนื้อทองฝาบาทนะครับ สนใจทักแชท add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับกล่องครบนะครับกล่องครบนะครับ มีกล่องครบเรียบร้อยนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ FC ครับ ผ่านไปนะครับสำหรับเหรียญเฮงชนะจนมีอยู่ 2 องค์นะครับมีทองแดงรมดำนะครับกับ ทองฝาบาทนะครับ ทองแดงรมดำนะครับอยู่ที่ 1,600 บาททองฝาบาทอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับสนใจ รุ่นใดก็ทักแชท add ไลน์กันเข้ามานะครับอีสานพระเครื่องพร้อมแบ่งปันนะครับให้ FC ได้เช่าหาบูชากันนะครับ รอบนี้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับ เหรียญนะครับ เป็นพระเหรียญซีลเดิมๆนะครับ เหรียญซีลเดิมๆมีอยู่5รุ่น นะครับยังไม่แกะเลยนะครับ FC ดูครับ ยังไม่แกะสักรุ่นเลยนะครับ ดูครับยังไม่ได้แกะเลยซีลเดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆทั้ง5รุ่นเลยนะ FC ดูนะครับ ซีลเดิมๆทั้ง5รุ่นเลย มาแบ่งให้ FC รอบนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญพญายุงทองนะครับงานประทายข้าวเปลือกนะครับ งานประทายข้าวเปลือกนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ปี 2566 นะครับเป็นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นเหรียญนะครับเหรียญทองแดงรมดำนะครับ FC ครับเป็นเหรียญทองแดงรมดำนะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำ ให้ FC นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างแค่ 9,999 เหรียญเท่านั้นนะครับ ให้ FC นะครับไปแกะลุ้นนะครับ ต่อโค้ด9รอบนะ SD ครับ มี1ใน500 องค์เท่านั้นนะครับเผื่อ FC ท่านใดโชคดีนะครับได้ต่อโค้ด9รอบนะครับ ตัวอย่างเดี๋ยวจะให้ FC ชมนะครับ เนี่ยครับ FC ครับเหรียญต่อโค้ด9รอบนะครับคือให้ FC ไป ลุ้นเลยนะครับไปแกะลุ้นเลยนะครับเผื่อโชคดีได้ต่อโค้ด9รอบนะครับ FC ครับ ลักษณะของเหรียญนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ FC ครับ นะครับด้านหลังก็จะเขียนคำว่านะครับ มันหามันทำมันทานนะครับ มันหามันทำมันทาน นะครับ FC ครับดูครับ สภาพสวยๆเลยนะ FC นะ เห็นรูปหลวงปู่เต็มองค์เลยนะครับ รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับซีลเดิมๆให้ FC ไปแกะลุ้นนะครับลุ้นต่อโค้ด9รอบนะครับ เหรียญสำหรับเหรียญพญายูงทองหรือ เหรียญเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเหรียญประทายข้าวเปลือกนะครับ เหรียญประทายข้าวเปลือกสร้างแค่ 9,999 เหรียญเท่านั้นนะครับอีสานพระเครื่องได้มา5ลุ้นนะครับ มาแบ่งปันให้ FC ไป เช่าหาบูชาไปลุ้นนะครับ แบ่งปันเปิดราคานะครับ FC ครับอีสานพระเครื่องเปิดแบ่งปันนะครับ ลุ้นละนะครับฟังดีๆนะครับ FC ครับปิดก่อนได้ก่อนลุ้นละ 1,700 บาทลุ้นละ 1,700 บาทนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เป็นสติกเกอร์นะครับจากวัดเลยนะครับ FC ดูนะ ตัวหนังสือนะครับจากวัดเลยทั้ง5ลุ้นยังไม่ได้แกะนะครับ 1,700 บาทเท่านั้นนะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วในราคาถูกๆแบบนี้นะครับซีลเดิมนะครับ ขนาดแกะแล้วเขายังเล่นบางเจ้าเขาก็เล่นอยู่ที่ 2,000 ขึ้นนะ FC นะ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ มานะครับ ยังไม่ออกสักทีไม่มี FC ท่านใดมาแบ่งไปเลยนะครับสำหรับเหรียญอุดมทรัพย์เนื้อทองแดงนะครับ ตัวนี้ออกเป็นทองแดงผิวไฟนะ เอา 2,200 นะมา FC มา 2,200 นะครับสำหรับเหรียญอุดมทรัพย์ มีอยู่2เหรียญนะครับ FC มาแบ่งไปนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ FC ครับ เหรียญละ 2,200 นะครับ เหรียญละ 2,200 ถ้า FC ท่านใดนะครับยกคู่เลยนะครับ เอาอยู่ที่ 4,000 นะครับเอาอยู่ที่ 4,000 ถ้า FC ท่านใดยกคู่ไปเลยนะครับสำหรับอุดมทรัพย์ นะครับสำหรับอุดมทรัพย์ยกคู่ไปเลยเอาแค่ 4,000 นะ สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้เลย นะครับ FC ครับ FC ครับช่วงนี้นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็ราคาก็ยังพอมีขึ้นมีลงบ้างนะครับ อีกเหรียญนะครับ FC ครับอีกเหรียญจะเป็นเหรียญเม็ดเงินเม็ดทองนะครับเนื้อทองแดงนะซีลเดิมๆยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้ปล่อยเลยนะครับเอาอยู่ที่ 1,500 บาทมา ปล่อยที่ 1,500 บาทสำหรับเม็ดเงินเม็ดทองนะครับ สนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ มา FC ครับ นะครับ ผงดวงเศรษฐีรุ่นที่1นะครับ FC ผงดวงเศรษฐีรุ่นที่1นะครับจัดสร้างปี 63 นะครับ FC อายุวัฒนมงคล 57 ปี ปีลึกนะครับปีลึก FC อย่าลืมว่าปีลึกด้วยนะครับตั้งแต่ปี 63 นะครับวัตถุมงคลรุ่นที่หลวงปู่จัดทำนะครับที่ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับหรือสวนทรงแกเปะนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับที่หลวงปู่จัดทำนะครับพระผง ดวงเศรษฐี FC ฟังนะครับผงดวงเศรษฐีเป็นมวลสารที่หลวงปู่นะครับเก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับเพื่อมาทำให้ เพื่อเป็นการบูรณะวัดนะครับ FC ครับผงดวงเศรษฐีนะครับชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับ FC ครับมาเอาราคาแบบ จับต้องได้เลยนะครับ FC ครับเอาอยู่ที่นะครับ 2,300 บาท 2,300 บาทมา FC ท่านใดสนใจมาแบ่งไปนะครับเปิดแบ่งปันไป 2,300 บาทนะครับทักแชทแอดไลน์กันเข้ามานะครับ ต่อมานะครับซีนเดิมเหมือนกันนะครับก็จะเป็นนะครับ สมเด็จพรหมบันดาลนะครับสมเด็จพรหมบันดาล สมเด็จพรหมบันดาลสร้างที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ปี องค์นี้น่าจะเป็นปี666นะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินปลุกเสก1พรรษานะครับปลุกเสก1พรรษา นะครับ ปลุกเสก1พรรษาพิธีดีมากเลยนะครับเป็นสมเด็จ บันดาลโชคบันดาลทรัพย์นะครับเป็นที่หลวงปู่ปลุกเสก1พรรษานะครับรุ่นนี้ ซีนเดิมๆนะครับ FC ครับ มาท่านใดสนใจมาแบ่งปันไปครับเอาอยู่ที่ 1,500 บาท มาเลย วันนี้อีสานพระเครื่องนะครับแบ่งให้ตามราคาพอไปได้จับต้องได้นะครับ FC สนใจรุ่นใดก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามารอบนี้อาจจะได้มาไม่เยอะนะ FC นะ ต่อมานะครับนี่ก็อยู่นานคู่มานานแล้วจะแบ่งให้ไปเลยนะครับ FC เป็นเหรียญเจริญพรนะครับร่วมสร้างกุฏินะครับรุ่นนี้เป็นร่วมสร้างกุฏินะครับ ร่วมสร้างกุฏิเนื้อชนวนนะครับ ดูครับความคมความสวยนะครับ สร้างแค่ 2,909 เนื้อทองแดงชนวนนะครับ สร้างแค่ 2,999 เหรียญเท่านั้นนะครับ FC ดูครับ เอา FC แบ่งปันไป 2,000 บาทนะ แบ่งปันไป 2,000 บาทใครทักแชทแอดไลน์มาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับ เหรียญนะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับร่วมรุ่นนี้ร่วมสร้างกุฏินะครับลุงสีเงินรวยๆนะครับ มาแบ่งปันไปพร้อมกล่องนะครับ รับประกันแท้ รับประกันแท้ตลอดชีพนะสนใจทักแชทแอดไลน์กันเข้ามา ครับ FC ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มาไม่เยอะนะครับยังมาไม่เยอะยังมาไม่ครบก็มีนะ FC บางท่านก็รอวันไหนจะลงคลิปนะครับขออภัยด้วยนะครับ FC ครับขออภัยด้วยช่วงนี้ก็อาจจะติดงานนะครับติดงาน ต้องขออภัย FC ด้วยนะ ขออภัย FC ด้วย วันนี้เรามาพบกันแล้วนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับและก็ท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้อีสานพระเครื่องด้วยนะครับ ครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็ได้วัตถุมงคลของหลวงปู่มาแบ่งปันให้ FC นะครับในราคา 1,000 นะครับ 1,000 ถึง 2,000 ต้นๆนะครับหลักร้อยก็จะมีเจ้าสัวนะครับเจ้าสัว ราคา500 บาทนะครับ FC ครับ สนใจ รุ่นไหนนะครับองค์ไหนทักแชทแอดไลน์ขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ แคปหน้าจอแอปหน้าจอมาเลยนะครับสแกน QR code นะครับ สแกน QR code แอดไลน์ได้เลยนะครับ FC แล้วก็หรือจะโทรติดต่อนะครับ ที่หน้าจอได้เลยเดี๋ยว อีสานพระเครื่องจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ FC นะครับวันนี้อีสานพระเครื่องก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับ FC อาทิตย์หน้านะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 16 แล้วนะครับต่อไปอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปก็จะเป็น EP 17 นะฝาก FC ช่วยติดตามด้วยนะครับ อย่าเพิ่งหนีจากกันนะครับ FC นะอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้เพราะว่าติดงานนะต้องขอโทษขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอีสานพระเครื่องก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ FC พี่ๆทุกท่านครับขอให้ FC พี่ๆทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำเร็จในหน้าที่การงานการเงินนะครับ อย่าขาดไม้ขาดมือเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้สารพระเครื่องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ